คุณกล้าหรือไม่ ถ้าได้รู้ว่า ในวัดที่เงียบสงัด ซ่อนความลับที่ไม่มีใครรอดชีวิตไปเล่าได้ ตำรวจบวชปลอมแค่จับโจร แต่กลับพบความจริง ที่น่ากลัวกว่าความตาย เสียงสวดที่ไม่ใช่ของคนเป็น พระที่ไม่ใช่คน และโบสถ์ที่ไม่มีวันปล่อยใครกลับออกมา คุณจะหนี หรือยอมเป็นส่วนหนึ่งของความเงียบนี้ ตำรวจหนุ่มชื่อรณกร ได้รับภารกิจลับ ให้ปลอมตัวเป็นพระบวชใหม่ เพื่อสืบคดีการหายตัวของคนในหมู่บ้าน วัดที่เขาเข้ามา อยู่ลึกในป่าเงียบสงัด รอบวัดเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ แสงแดดลอดลงมาเป็นลำเส้น เหมือนคมมีดเฉือนอากาศเย็น ทันทีที่รณก้าวเข้าลานวัด ลมหนาวพัดวูบทำจีวรที่เขาสวมสะบัด เสียงระฆังเก่าดังเบา ฮ่าฮ่า แม้ไม่มีใครตี ในกุฏิไม้เก่า กลิ่นอับของฝุ่นและเชื้อราลอยอิง เสียงไม้ลั่นเอียดอาด เหมือนมีคนก้าวเดินตาม กลางดึกคืนแรก เขาสะดุ้งตื่น เพราะเสียงสวดเบา ฮ่าฮ่า ที่ไม่เหมือนบทสวดใดที่เคยได้ยิน เขาเปิดประตูออกไป ทางเดินมืดสนิท แสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่าง เห็นเงาคนก้มหน้า เดินช้าๆไปทางโบสถ์ร้างหลังวัด รณกรค่อยๆตามไป เสียงสวดชัดขึ้น เป็นเสียงทุ้มต่ำ ฟังแล้วหนาวสถานเข้าเส้น เมื่อเขาแง้มประตูโบสถ์ ไฟเทียนริบหรี่เผยให้เห็นร่างพระหลายรูป นั่งล้อมวง แต่ไม่มีใครขยับแม้แต่น้อย สายตาเขาสบกับดวงตาคู่หนึ่ง ที่ค่อยๆเงยขึ้นจากความมืด ดวงตานั้นแดงก่ำ มองตรงมาที่เขา พร้อมกับรอยยิ้มแสแยะชา ฮ่าฮ่า ระนกรถถอยหลัง แต่เสียงประตูไม้ปิดดังปัง ลมแรงพัดดับเทียนหมดทุกเล่ม ทิ้งทุกอย่างในความมืดสนิท เสียงสวดเปลี่ยนเป็นเสียงครวญครางต่ำ เหมือนคนหลายสิบคนกำลังทรมานด้วยความเจ็บปวด กลิ่นคาวเลือดลอยโชยมา แรงจนเขาแทบอาเจียน มือเย็นจัด คว้าเข้าที่ข้อเท้าเขา บีบแน่น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังรอบตัว เหมือนคนหลายคน ซ้อนกันอยู่ในความมืดหนาแน่นรณกรพยายามสะบัดเท้า แต่แรงบีบยิ่งแน่นขึ้น เหมือนมือเหล่านั้นกำลังลากเขาเข้าหาความมืด เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้น ผสมเสียงร้องไห้สลับกัน ผนังโบสถ์เริ่มสั่น ฝุ่นและเศษปูนร่วงลงมาเป็นฝน เขาเงยหน้ามอง เห็นรูปปั้นพระประธาน ที่ควรสงบนิ่ง แต่กลับบิดเบี้ยว ดวงตากลายเป็นโพรงลึกสีดำ จากโพรงนั้น ของเหลวสีแดงเข้ม ค่อยๆไหลออกมา หยดลงพื้นเป็นจังหวะ ดังติ๋งๆในความเงียบ เสียงสวดหยุดลงฉับพลัน ความเงียบเข้ามาแทน แต่ในเงียบงัน เขาได้ยินเสียงกระซิบ อยู่ใกล้หู เสียงแหบพร่าพูดช้า ฮ่าฮ่า เหมือนกำลังเคี้ยวบางอย่างในปาก ที่นี่ไม่เคยมีพระ มีแต่เหยื่อ ความเย็นแล่นขึ้นไขสันหลัง รณกลั้นหายใจ มองรอบตัว เห็นเงาดำหลายเงา ล้อมวงเข้ามาใกล้ แต่ละเงามีใบหน้าบิดเบี้ยว เหมือนถูกฉีกเป็นแผลฉกรรจ์ กลิ่นเน่าหึงขึ้นมา แรงกว่าเดิม จนเขาแทบหมดสติ เสียงหัวเราะกับเสียงกรีดร้อง ประสานกันก้องโบสถ์เหมือนทุกกำแพงกำลังขังเสียงวิญญาณนับร้อยรณกัดฟัน พยายามคลำหาประตู แต่สัมผัสเจอเพียงผนังเย็นชื้น เหมือนโบสถ์บิดตัว ทางออกหายไป เงาดำเริ่มคลานเข้ามาใกล้ แต่ละเงา มีดวงตาสีขาวขุ่น จ้องเขาไม่กระพริบ เสียงกระดูกกลั่นกรอบแกรบ เมื่อเงาเหล่านั้น ขยับช้า ฮ่าฮ่าเทียนบนแท่นบูชา ลุกวาบขึ้นเอง เผยให้เห็นพื้นโบสถ์ที่เต็มไปด้วยรอยมือเล็กใหญ่ เป็นคราบเลือดแห้ง ซ้อนทับกันจนดำผี เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ดังรอบตัว เหมือนมีคนหลายสิบคน พูดพร้อมกัน สวดกับพวกเรา รณกรตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่าง คืบคลานเข้าใต้จีวร เย็นเฉียบ เคลื่อนไปรอบลำตัว เงาหนึ่งยื่นมือออกมา เล็บยาวสีดำ แต่เบาๆที่แก้มเขา ทันใดนั้น ภาพเงาทั้งหมด หายไปในพริบตา เหลือเพียงความเงียบ กับความมืดที่หนากว่าเดิม เสียงกลองเพลดังขึ้นจากไหนสักแห่ง ช้า ฮ่าฮ่าเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในแต่ละจังหวะ พื้นโบสถ์สั่นไหว ราวกับมีบางอย่างกำลังตื่นขึ้นจากใต้ดินรณกรพยายามตั้งสติ แต่หัวหมุน เสียงกลองเพลชัดขึ้น ทุกครั้งที่ดัง พื้นสั่นแรงกว่าเดิม ฝุ่นเก่าหล่นลงจากเพดาน เหมือนโบสถ์จะถล่ม เขาหันขวับเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้า กรอบแกรบอยู่ข้างหลัง เงาหนึ่งเดินออกจากมุมมืด เป็นพระชรา ใบหน้าซีดเผือด ร่างกายผอมโซ จีวรขาดวิ่น ดวงตาพระชรา มืดสนิทเหมือนบ่อน้ำลึก ริมฝีปากแห้งแตก เผยรอยยิ้มชา ฮ่าฮ่าฟันสีเหลืองเรียงกันเป็นซี่ ก่อนพูดด้วยเสียงต่ำ เจ้ามองเห็นแล้ว เจ้าจะไม่มีวันได้ออกไป ทันใดนั้น พื้นโบสถ์ตรงหน้า แตกออกเป็นรอยแยก ความมืดพวยพุ่งพุ่งขึ้น เหมือนควันดำหนาทึบ เสียงกรีดร้องของคนหลายคน ลอยขึ้นจากรอยแยก สะท้อนกับผนังโบสถ์ก้องจนหูอื้อ แรงลมมหาศาล ดูดรณกรเข้าไป เขาพยายามคว้าเสาไม้ แต่เนื้อไม้ผุพัง แตกละเอียดในมือ ร่างเขาลอยเข้าหาความมืด เสียงหัวเราะดังก้องใกล้หู พร้อมกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง จนแสบจมูกและตา มือเย็นจัดนับสิบคว้าแขนขาลำตัว ดึงเขาลงไปในรอยแยก เสียงหัวใจเขา ดังก้องในอก เร็วและแรงเหมือนจะระเบิด ในความมืด แสงวาบสีแดงสลัว เผยให้เห็นใบหน้าคน ซ้อนกันเป็นชั้น ฮ่าฮ่าทุกใบหน้า บิดเบี้ยว เจ็บปวด ปากอ้ากว้าง ร้องเงียบ ฮ่าฮ่าไม่มีเสียง แต่ความสิ้นหวัง กระแทกเข้ามาเต็มแรง มือที่จับเขา เริ่มเย็นกว่าเดิม เย็นตนชา เหมือนเลือดในร่าง หยุดไหลไปทีละน้อย เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง รอบตัวเขา อยู่ด้วยกัน อยู่ที่นี่ ตลอดไป รณกรพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอด ลมหายใจแผ่วลง ตาเขาพร่า เห็นเพียงเงาดำ หมุนวนรอบตัว เสียงกลองเพลยังดัง แต่จังหวะเร็วทีเหมือนเร่งเร้า หัวใจให้หยุดเต้น กลิ่นเน่าเหม็นเข้มขึ้น จนเขารู้สึกขมปาก ภาพสุดท้ายก่อนสติจะดับ คือรอยยิ้มกว้าง ของพระชรา ที่ยืนรออยู่ในความมืด พร้อมตาแดงก่ำที่สะท้อนแสงแดงริบหรี่ ในรอยแยกที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเสียงกลองเพลเงียบลงทันที เหลือเพียงเสียงหอบหายใจ แผ่วเบาของรณกร ในความมืด เงาดำยังคงเคลื่อนไหว เหมือนหมอกมีชีวิต ล้อมรอบเขาแน่นขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าพื้นใต้เท้า กลับเรียบสนิทอีกครั้ง แต่เย็นเฉียบ เหมือนยืนอยู่บนหินน้ำแข็ง รณกรก้มมอง เห็นรอยเท้าสีดำ ปรากฏบนพื้น รอยเท้าเล็กใหญ่ เหมือนคนหลายสิบคน เดินวนรอบตัวเขาไม่หยุด เสียงกระดิ่งดังแผ่ว มาจากทางเข้าประตูโบสถ์ เสียงประตูแง้ม แสงจันทร์ลอดเข้ามาเป็นเส้น เผยให้เห็นชายผ้าเหลือง ลากไปตามพื้น แต่ไม่มีใครเดินตามมา รณกรรีบพยายามก้าวออกไป แต่ขาเขาหนักอึ้ง เหมือนถูกโซ่ล่าม ทุกครั้งที่พยายามยกเท้า เสียงกระซิบจะดังขึ้น พร้อมแรงดึงกลับ เย็นเยียด เหมือนจะฝังเขาไว้กับพื้น เสียงหัวเราะค่อยๆ ดัง กลายเป็นเสียงแหลมสูง สะท้อนทั่วโบสถ์ เหมือนใครหลายคนกำลังดีใจที่เขาอยู่ตรงนั้น และจะไม่ไปไหนอีกต่อไป ความมืดยิ่งหนาทึบ กลืนแสงจันทร์ที่ลอดเข้ามา เหลือเพียงแสงสลัวสีแดง จากมุมลึกในโบสถ์เหมือนแสงจากถ่านไฟ ที่ไม่เคยมอด รณกรรู้สึกเจ็บแปลบ เมื่อเล็บแหลมของบางอย่าง กรีดลงบนหลังมือ เลือดอุ่นๆไหลซึม แต่ทันทีที่เลือดหยดลงพื้น เสียงครวญคราง ก็ดังขึ้นรอบตัว เหมือนเสียงคนหิวกระหาย ร้องขอชีวิต ผนังโบสถ์เริ่มเปลี่ยนสี จากสีไม้เก่า กลายเป็นสีดำมะเมื่อม ลายไม้แตกเป็นเส้น เหมือนเส้นเลือดเน่า ไหลซึมของเหลวสีคล้ำ หยดลงมาทีละหยด ส่งกลิ่นคาวแสบจมูก เสียงกลองเพลงกลับมาดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เร็ว แรง เหมือนหัวใจใครบางคนกำลังเต้นครั้งสุดท้าย ในเงามืด พระชรายังคงยืนอยู่ ดวงตาสีแดงของเขา ทอประกายแรงกว่าเดิม มือกระดูกบาง ชี้มาที่รณกร ชา ฮ่าฮ่า พร้อมเสียงกระซิบทุ้มต่ำ รับศีล เพื่อจะไม่ต้องหนีอีกต่อไป รณกรสั่นสะท้าน เสียงกระซิบของพระชรา เหมือนดังก้องอยู่ในหัว จนความคิดขาวโพลน หูอื้อลมหายใจติดขัด มือของพระชรา ค่อยๆยื่นเข้ามาใกล้ นิ้วยาวแห้งกรัง แต่หน้าผากเขาเบา ฮ่าฮ่า ความเย็นแผ่ซ่าน เหมือนน้ำแข็งไหลเข้ากระดูก ทันใดนั้น ภาพรอบตัวเปลี่ยนวูบ เขายืนอยู่กลางป่าทึบเถาวัลย์ห้อยระโยงระยาง หมอกหนาขาวจัด ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นฟ้า ในหมอก เงาคนเดินไปมา ชา ฮ่าฮ่า แต่ละเงา สวมจีวรเก่าเปรอะเลือด บางรูปไม่มีหน้า บางรูปมีแค่โพรงดำ แทนดวงตา เสียงสวดมนต์กลับมาอีกครั้ง แต่เป็นจังหวะผิดเพี้ยน สูงต่ำไม่เป็นสำเนียงใด ฟังแล้วเหมือนเสียงล้อเลียน มากกว่าเสียงศักดิ์สิทธิ์ รณกรหันซ้ายหันขวา แต่ไม่เห็นทางออก หมอกหนาจนหายใจติดขัด เงาดำเริ่มรวมตัวกัน วนรอบเขาเป็นวงกลม เหมือนกำลังทำพิธีบางอย่าง ที่เขาคือเครื่องบูชารณกรก้าวถอย แต่เท้าเหมือนติดกับโคลนหนืด ทุกการเคลื่อนไหว ยิ่งช้าเหมือนฝันร้าย เสียงสวดดวนไปมา เร็วขึ้น ดังขึ้น กลายเป็นเสียงกรีดร้องประสาน แหลมสูงจนแก้วหูแทบแตก ในหมอก เงาดำแต่ละเงา เริ่มบิดตัว ร่างกายยืดผิดรูป แขนขายาวผิดมนุษย์ ดวงตาสีแดงกระพริบพราว เหมือนไฟนับสิบดวง ล้อมรอบตัวเขา กลิ่นเน่าเหม็นแรงจนน้ำตาไหล รณกรพยายามตะโกน แต่เสียงถูกกลืนไป ราวกับอากาศรอบตัว ดูดทุกเสียงจนเงียบสนิท ทันใดนั้น พระชราโผล่มาจากหมอก อยู่ห่างเพียงแค่เอื้อม ใบหน้าใกล้จนเห็นรอยแตกของผิวหนัง ดวงตาสีแดงส่องแสงราวถ่านไฟ เขาอ้าปากช้า ฮ่าฮ่า เผยฟันสีดำทึบ พร้อมเสียงกระซิบ แผ่วชิดหู เจ้าคือคนต่อไป ในวัดนี้รณกรหายใจขาดเป็นช่วง หัวใจเต้นกระหน่ำ แต่ร่างชาไร้แรง ยืนตัวแข็งอยู่กลางวงล้อมเงาดำ หมอกเย็นจัด กัดผิวจนเจ็บแสบ เสียงสวดหยุดลงฉับพลัน ความเงียบลึกลับเข้ามาแทน ในวินาทีนั้น เงาทั้งหมด หันหน้ามาพร้อมกัน ใบหน้าซีดขาว บางใบมีแผลเหวอวะ บางใบไม่มีลูกตา แต่ละร่างยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่าประนมต่อหน้าอก แล้วโน้มตัว เหมือนแสดงการต้อนรับ พื้นใต้เท้ารณกร เริ่มยุบตัวลง เหมือนบันไดเลื่อนลงสู่อะไรบางอย่าง เขาพยายามดิ้น แต่แรงดึงมหาศาล ฉุดร่างให้จมลงไปทีละน้อย ความมืดหนาทึบ ค่อยๆกลืนขาจากปลายเท้า จนถึงเข่า ลมเย็นโอบล้อมทุกด้าน เสียงกระซิบลอยมากับหมอก ซ้ำๆชัดขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า อยู่ที่นี่ อยู่กับพวกเรา ความมืดลืนรณกรถึงเอว ความเย็นแผ่เข้ากระดูก แขนขาไร้ความรู้สึก เหมือนเลือดหยุดไหล เสียงหัวใจเบาลงทุกที เสียงกระซิบรอบตัว ชัดจนเหมือนดังในหัว ประโยคเดียวซ้ำไปมา อยู่ที่นี่ เงาดำแต่ละร่าง ยื่นมือออกมา สัมผัสเขาเบา ฮ่าฮ่าแต่ความเย็นจากมือเหล่านั้น เหมือนน้ำแข็งพันรอบร่าง ความกลัวพุ่งถึงขีดสุด เขาอยากกรีดร้อง แต่ลมหายใจหายไป คอแข็งราวกับถูกบีบ พระชรายื่นหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาสีแดงส่องแรงกว่าเดิม แสงนั้นแทรกเข้าตาเขา ภาพรอบตัวบิดเบี้ยว เหมือนโลกหมุนวน เสียงหัวเราะต่ำๆดังในอก จนลำตัวสถาน มือกระดูกของพระ ลูบศีรษะเขาช้า ฮ่าฮ่า เสียงพระแหบข้างหู ตั้งแต่วันนี้ เจ้าคือหนึ่งในเรา พื้นใต้เท้าหายวับ ร่างรณกรร่วงลงสู่หลุมมืด ลมแรงปะทะใบหน้า เสียงกรีดร้องหลายร้อยเสียง ดังคลอรอบตัว ความมืดหมุนวน เหมือนหลุมที่ไร้ก้นบึ้ง เสียงกรีดร้องแหลมสูง ตีก้องในความมืด เหมือนวิญญาณนับร้อย ร้องประสานกัน รณกรขวาง เหมือนร่างไร้น้ำหนัก ความหนาวกัดกระดูก ความมืดหนาทึบ บีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก ท่ามกลางเสียงกรีดร้อง มีเสียงสวดทุ้มต่ำ ดังแทรกเข้ามา เป็นเสียงพระชรา ท่องบทสวดผิดเพี้ยน แต่ละคำก้องสะท้อน เหมือนสะกดให้หัวใจช้าลง ดึงสติให้จมดิ่งลึกกว่าเดิม ร่างเขาร่วงผ่านภาพมัว ฮ่าฮ่า เห็นพระนั่งเรียงกัน รอบโบสถ์ร้าง แต่ละรูป ดวงตากลวงโบ ร่างเน่าเปื่อย สวดคลอด้วยเสียงแหบพร่า แสงสีแดงวาบขึ้นไกล ฮ่าฮ่า เหมือนจุดไฟนรก เสียงกระดูกหัก ดังเป็นจังหวะ เงาดำรูปร่างประหลาด ปีนไต่ผนังหลุม จ้องเขาด้วยดวงตาสีขาวขุ่น ความเย็นยะเยือกปะทะหน้าจนชา เสียงกระซิบกระจายรอบตัว ตลอดกาล ตลอดกาล เสียงสวดบิดเบี้ยว ผสมเสียงกรีดร้อง สะท้อนก้องจนหูอื้อ รณกรร่วงไม่รู้จบ ในหลุมที่มืดกว่าเงามืดใด ลมหายใจแผ่วจนเหมือนไม่มีอยู่ หัวใจเต้นช้า เหมือนจะหยุดทุกขณะ ท่ามกลางความมืด มีเงาหนึ่งพุ่งเข้าหา พระชราปรากฏตรงหน้า ร่างเขาบิดงอผิดรูป ใบหน้าฉีกยิ้มกว้างจนถึงใบหู ดวงตาสีแดงเรืองแสง จ้องลึกเข้ามาในวิญญาณ เสียงกระซิบของเขาดังกว่าเดิม ต้องยอมรับ ความจริง เจ้าคือส่วนหนึ่งของวัดนี้ ทันใดนั้น พื้นดินแข็งๆปรากฏขึ้นด้านล่าง ร่างรณกระแทกลงเต็มแรง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เขาลืมตา พบว่าตัวเองนอนกลางโบสถ์ที่ถูกเงาดำรายล้อม ทุกเงาขยับเข้ามาช้า ฮ่าฮ่าพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วต่ำก้องกังวานเหมือนจะไม่สิ้นสุดรณกรพยายามยันตัวลุก แต่แขนขาอ่อนแรง เหมือนโดนดูดพลังไปหมด ดวงตาทุกคู่ในเงาดำจ้องเขาเขม็ง แต่ละดวงตาไม่มีแววชีวิต กลับเต็มไปด้วยความหิวกระหาย เสียงกลองเพลดังขึ้นอีกครั้ง ช้า หนักแน่น แต่ละจังหวะทำให้พื้นโบสถ์สั่นสะเทือน ฝุ่นหนาเกาะตามพระพุทธรูป กระจายฟุ้ง กลิ่นอับชื้นคลุ้งจนขมปาก พระชราเดินเข้ามา จีวรเก่าขาดรุ่ย ปลิวตามแรงลมเย็นที่พัดวน เขาเงยหน้ามองรณกร ด้วยดวงตาสีแดงสด ก่อนยกมือขึ้น ชี้ไปยังแท่นบูชา ที่มีโลงไม้เก่า วางอยู่กลางโบสถ์ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบหู ประโยคเดียวซ้ำชัดเจน ตรงนอน ในที่ของเจ้า รณกรเหลือบไปเห็น ฝากโลงค่อยๆเปิดออก ภายในมืดสนิท มีกลิ่นเหม็นเน่าพวยพุ่ง เหมือนเป็นที่รอเขาอยู่แล้วภายในโลง เงาดำไหววูบ เหมือนของมีชีวิต เสียงกระดูกลั่นเบา ฮ่าฮ่าลอยออกมาจากความมืด อากาศเย็นจัด พุ่งเข้าปะทะใบหน้า เหมือนดูดเอาลมหายใจสุดท้าย เสียงหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าดังรอบโบสถ์ก้องสะท้อนกับผนังแตกร้าว รณกรพยายามถอย แต่ขาก้าวไม่ออก เท้าหนักเหมือนโดนฝังในพื้น แรงดึงลึกลับ ฉุดร่างให้ขยับเข้าใกล้โลง ทีละน้อย ช้า ทรมาน เหมือนเวลาหยุดนิ่ง เงาดำจำนวนมาก กรูกันเข้ามาล้อมรอบ มือเย็นเฉียบ จับแขนขา บ่า บีบแน่น บังคับให้เขาก้าวต่อ เสียงกลองเพลกระหน่ำที รัวเร็วเหมือนเสียงหัวใจจะระเบิด ดวงตาสีแดงนับสิบลุกวาบในความมืด จับจ้องเขาไม่กระพริบ พร้อมเสียงกระซิบแผ่วต่ำ เข้ามา นอนเสียทีรณกรดิ้นสุดแรง แต่ร่างเหมือนถูกโซ่ล่องหน รัดแน่นจนหายใจไม่ออก แรงดึงมหาศาล ลากเขาเข้าหาโลงช้า ฮ่าฮ่าทุกก้าว เหมือนวิญญาณหลุดจากร่างทีละนิด เสียงหัวเราะรอบโบสถ์ดังประสานเป็นเพลงหลอน สูงต่ำไม่เป็นจังหวะ ฟังแล้วขนุกชั่น แสงจันทร์ลอดเข้ามา เห็นโลงไม้อย่างชัดเจน ฝากโลงอ้าออกรอรับ ด้านในมีเงามืดเคลื่อนไหว เหมือนบ่อน้ำไร้ก้นบึ้ง กลิ่นเน่าเหม็นแรงจนแสบจมูก ภาพเงาดำรายรอบ โบสถ์บิดเบี้ยวผิดรูป บางร่างแสแย่ยิ้ม บางร่างอ้าปากกว้าง ดวงตาสีแดงเรืองแสง ทุกสายตาจ้องรณกร เหมือนนักล่ารอเหยื่อ พระชราเดินเข้ามา ยกมือขึ้นสูง สวดเสียงต่ำ สำเนียงฟังไม่รู้ภาษา แต่ละคำเหมือนตอกย้ำ ให้แรงดึงหนักกว่าเดิม ลากันนกรไปจนถึงปากโลง เสียงกระซิบกึกก้อง จงเป็นของวัดนี้ ตลอดไป รณกรถูกผลักจนหลังชนขอบโลง ไม้เย็นเฉียบ เหมือนจะดูดความอบอุ่นจากร่าง ข้างในโลง เงาดำขยับเป็นเกลียว ส่งเสียงครางเบา ฮ่าฮ่าเหมือนรอคอยอาหาร มือเย็นจัดหลายคู่ กดหัวไหล่เขา บังคับให้ก้มตัวลง แรงมหาศาล กดจนหัวเขาแทบแตกกับขอบไม้ เสียงหัวเราะรอบโบสถ์กลายเป็นเสียงโห่ร้อง ตื่นเต้น ปลาบปลื้มก้องสะท้อนอย่างบ้าคลั่ง พระชราก้าวเข้ามาใกล้ จนได้กลิ่นเหม็นเน่าจากร่าง มือเหี่ยวบาง วางบนหัวรณกร กดช้า ฮ่าฮ่าดวงตาสีแดงส่องแรงกว่าเดิม แสงนั่นบีบให้สติเลือน เสียงสวดบิดเบี้ยว ดังใกล้หูจนเหมือนฝันร้าย นี่คือวิธี เจ้าจะอยู่ ไม่มีวันจาก รณกรพยายามตะโกน แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ หัวใจเต้นช้าลง ขอบตาเริ่มมืด ทุกอย่างรอบตัว หมุนวนเหมือนดูดเขาลงไป ในเงาดำที่รออยู่ในโลงอย่างหิวกระหาย ความมืดในโลง เหมือนหลุมลึกไร้ก้น แรงดึงมหาศาล ดูดรณกรให้จมหาย ทุกสัมผัสรอบตัว เย็นชื้นเหม็นอับ เหมือนถูกฝังทั้งเป็น เสียงกระซิบทวีความดัง ประโยคเดิมซ้ำไปมา ตลอดไป อยู่ที่นี่ ตลอดไป จนหัวแทบแตก รณกระมองเห็นเงาร่างในโลง บางร่างเหมือนพระนั่งสมาธิ แต่ใบหน้าขาวซีด ตาเบิกโพลง รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ บางร่างไร้หัว แต่ยังขยับเหมือนมีชีวิต ทุกสายตาว่างเปล่า แต่จ้องตรงมา เหมือนรอให้เขากลายเป็นหนึ่งในนั้น เสียงกลองเพลระรัวหนักขึ้น จนพื้นโบสถ์สั่นสะเทือน ผนังแตกร้าว ฝุ่นไม้ปลิวว่อน เสียงหัวเราะแหลมสูง ดังแทรกกับเสียงสวด เหมือนความวิกลจริตกำลังกลืนทุกสิ่งในวัดนี้ มือเย็นเฉียบ ดึงรณกรเข้าไปครึ่งตัว ลมหายใจแผ่วเหมือนดับ ภาพสุดท้ายที่เห็น คือพระชรายืนยิ้ม ดวงตาสีแดงว่าแปรง ราวไฟนรกที่ไม่เคยมอดหัวใจรณกรแผ่ว เหมือนจะหยุดได้ทุกวินาที ลมหายใจขาดเป็นห่วง เสียงกระซิบในความมืด ชัดเจนเหมือนอยู่ในหัว ยอมรับเถิด นี่คือที่ของเจ้า แขนเย็นจัดหลายคู่ คว้าลำตัวเขาแน่น เล็บแหลมจิกผิว ความเจ็บปวดแล่นวาบ แต่ร่างอ่อนแรงจนดิ้นไม่ได้ แรงดึงลากเขาลึกเข้าไป ในเงาดำในโลง กลิ่นเน่าหนักขึ้น เหมือนอยู่ในหลุมศพจริง ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะรอบโบสถ์เปลี่ยนเป็นเสียงครางโหยหวน ต่ำ ลึก เหมือนมาจากขุมนรก ภาพพระร่างเน่า ค่อยๆล้อมวงเข้ามา ทุกองค์ขยับปาก ท่องบทสวดบิดเบี้ยว พร้อมกันอย่างช้า ฮ่าฮ่า อยู่กับเรา อยู่กับเรา แสงแดงสุดท้าย ฉายผ่านหน้ารณกร เห็นดวงตาตัวเอง สะท้อนในความมืด ดวงตาที่กำลังเปลี่ยนเป็นสีแดง เหมือนกับพวกมันทุกตน ความหนาวเย็นแผ่ลาม จากหัวใจไปทั่วร่าง เหมือนน้ำแข็งจับกระดูก เสียงกลองเพลดังครั้งสุดท้าย ดังก้องในอก แล้วเงียบสนิท ความเงียบแน่นขนาด บีบจนหูอื้อ มือในเงาดำ กดร่างเขาจนจมลึกลงไป ความมืดโถบรัด เหมือนน้ำเหนียวหนืด กลืนร่างอย่างช้า ฮ่าฮ่า แต่มั่นคง ทุกเสียงในโบสถ์กลับกลายเป็นเสียงลมหายใจ ช้าหนัก หนาว ราวกับทั้งวัดหายใจพร้อมกัน สายตารณกับร่าเลือน ภาพรอบตัวบิดเบี้ยว พระแต่ละรูปในโบสถ์หัวหันมาพร้อมกัน รอยยิ้มบิดเบี้ยว ดวงตาแดงก่ำเรืองแสง เสียงกระซิบสุดท้าย ดังชัดเจนในหัว ยินดีต้อนรับ สู่ความเงียบของเรา รณกรรู้สึกบางอย่างแตกในอก หัวใจหยุดเต้น ความเย็นเข้าครอบงำ เงาดำในโลง ปิดร่างเขาไว้สนิท ความมืดกลายเป็นบ้านหลังใหม่ พร้อมเสียงสวดบิดเบี้ยว ก้องไม่รู้จบ ในความมืดที่ปิดทับ ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงกลอง ไม่มีเสียงลม ไม่มีแม้แต่เสียงหัวใจ รณกรรู้สึกเหมือนแขวนลอย ในหลุมว่างเปล่า ความหนาวกัดลึก แต่ไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป มีเพียงความว่าง และเสียงกระซิบไกล ฮ่าฮ่า ที่ค่อยๆกลายเป็นเสียงของเขาเอง เสียงสวดบิดเบี้ยว หลอมรวมเข้ากับสติ ประโยคซ้ำ ฮ่าฮ่า เปลี่ยนจากเสียงภายนอก เป็นเสียงในหัวเขา อยู่ที่นี่ อยู่ตลอดไป ในความมืด รณกรเห็นเงาตัวเอง นั่งนิ่งในท่าขัดสมาธิ จีวรสีคล้ำห่อร่าง ดวงตาสีแดงเรือง เหมือนทุกพระในวัด รอยยิ้มแผ่ว ผุดบนใบหน้า ต้อนรับความเงียบ ที่ไม่มีใครหนีรอด เสียงกลองเพลเริ่มต้นอีกครั้ง ช้า หนัก ประกาศการมาของวิญญาณใหม่ กลางโบสถ์ที่ไม่มีวันสิ้นเสียงสวด เสียงกลองเพลแต่ละจังหวะ สะท้อนก้องผนังแตกร้าว ดังกระแทกใจเหมือนสัญญาณตอกตรึง รณกรในร่างพระใหม่ ลืมตาช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาแดงก่ำ แสงจันทร์ส่องผ่าน เห็นภาพโบสถ์ที่เปลี่ยนไป เงาดำเรียงนั่งสงบ ดวงตาสีแดงทุกคู่ จ้องมองไปข้างหน้า พระชรายืนอยู่ริมบันไดโบสถ์ยกมือขึ้น เสียงหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เหมือนลมพัดผ่านสุสาน เขาเอ่ยเสียงพร่า วันนี้ เรามีศิษย์ใหม่ เสียงหัวเราะของเงาดำ ประสานกันเป็นเสียงเดียว ต่ำ ลึก ก้องเหมือนก้นบึ้งโลก โบสถ์ที่รกร้าง กลับเต็มไปด้วยเสียงสวด ประโยคเดิมซ้ำชัด อยู่กับเรา อยู่กับเรา เสียงกลองเพลหนักแน่น ตอกจังหวะให้บทสวด หมอกเย็นปกคลุมทั่วบริเวณ ความเงียบหลอน กลับมาเข้มข้นกว่าเดิม พร้อมต้อนรับวิญญาณถัดไป ที่จะหลงเข้ามาในวัดนี้หมอกหนาทึบ ลอยต่ำปกคลุมลานวัด แสงจันทร์หายไป เหลือเพียงเงาโบสถ์สูงชัน ดำทะมึนราวปราสาทผี เสียงกรีดร้องไกล ฮ่าฮ่า ดังแว่วจากทางเข้าวัด เสียงรองเท้าเหยียบกรวด ก้องท่ามกลางความเงียบ ร่างชายคนหนึ่ง เดินหลงเข้ามา ไฟฉายในมือส่องสั่นไหว แสงเหล็ก ฮ่าฮ่า ตัดผ่านหมอก สะท้อนดวงตาสีแดงนับสิบ ที่จ้องเขาจากมืดมิด เสียงหัวเราะแผ่วต่ำ เริ่มดังคลอ แทรกกับเสียงกลองเพลจังหวะช้า ภาพพระเน่าโผล่ตามมุมเสา เงาดำขยับรอบตัวชายคนนั้น เสียงสวดแผ่ว ฮ่าฮ่า ลอยวนเหมือนลมเย็น อยู่กับเรา อยู่กับเรา ดวงตาสีแดงนับสิบคู่ เรืองสว่างขึ้นพร้อมกัน กึกก้องรับผู้มาเยือนคนใหม่ โบสถ์ร้าง พร้อมกลืนอีกวิญญาณ เข้าสู่ความเงียบที่ไม่มีวันจางหาย เสียงสวดบิดเบี้ยว ค่อยๆแผ่วลง หมอกเย็นจางหาย เหลือเพียงโบสถ์ร้าง ที่ยืนเงียบสงัดท่ามกลางแสงจันทร์ รูปพระที่เคยนั่งสงบ ยังคงแย้มรอยยิ้ม ดวงตาสีแดงดับแสงลง แต่ยังคงเฝ้ามอง เหมือนกำลังรอผู้มาเยือนคนถัดไป เสียงกลองเพลดังก้องแผ่วครั้งสุดท้าย ราวกับประกาศว่า ความเงียบที่หลอนนี้ จะไม่สิ้นสุดง่าย ฮ่าฮ่า ตราบใดที่ยังมีคนหลงเข้ามา ในวัดที่ไม่มีใคร กล้าพูดถึงอีกเลย